ตอนนี้ฉันทาปากแล้วเดี๋ยวคอยดูมาแน่ทาปากสีส้มด้วยก้าวไกลทั้งใจอยู่เนาะ
ต่อ เวลามันหมดเลย
วีล่า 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 เอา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  นี่แหละครับนี่แหละครับไอ้บรรลุไว้มันคือ
มันเลือก
buff ของพลังแห่งการทาปากสีส้มมาดิครับมาดิครับพลังอ่ะผมได้ buff มาแล้วอ่ะผมล้างให้แล้วครับ
ไม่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 
ดูดให้หมดครับ นี่ครับเป็นไงล่ะพลังแห่งการทาปากสีส้ม
มามา
กันให้กันให้ถอยไปถอยไป โอ้โห
ได
ขออนุญาต้ทาปากนี่ตานี้จะชนะแน่
ทำไม่เป็นเมื่อปีก่อน
เมื่อกี้มันแพ้เพราะรูปสีฉันไม่ได้ทาปากแพ้เพราะฉันไม่ได้ทาปากตอนนี้ฉันทาปากแล้วเดี๋ยวคอยดูมาแน่ทาปากสีส้มด้วยก้าวไกลทั้งใจอยู่เนาะ
ต่อ
君の虜にな。
ตามเมื่อกี้มันแพ้เพราะมันไม่ได้ทาปากตอนนี้ทาปากสีส้มมันเป็นสีพิเศษมันจะทำให้ดึงโดนแบบ
หรือสองเลย
5,000% เดี๋ยวคอยดูนะฮะเราบัฟทาปากส้มมาแล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่โดน อะไร
นี่เป็นไงหนึ่งดอกแรกเป็นไงบัฟทาปากสีส้มบอกแล้วบอกแล้วบัฟทาปากสีส้มหนึ่งดอกแรกมาแล้วฮะฉันรออยู่นี่ฉันรออยู่นี่ฉันรออยู่นี่
เออไม่มีกูปกติแล้ว รอ
เธอรอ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  ไม่
พอดีเลยพอดีเลย
วีล่ากับใครสักคนหนึ่งอะต้องมา carry ระวังนะข้างล่างอะ safe safe วีล่าแม่งหายว่ะแม่งเดินอ้อมโลกเลยปะเนี่ยวีล่า เอ้ยวีล่าแม่งไม่มาจริงไปไหนอะ
ไปไหนอะน้องไปไหน
พระเจ้าช่วยกล้วยตาก วีล่าไปไหนวะ
เอานี่กลับมาแล้ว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 
นี่ไงล่ะเจอบ๊อบนี่
อะไร
จำไว้นะครับให้คุณรู้เอาไว้ว่านี่มันคือ buff ของพลังทาปากสีส้มเอาไอ้เชี่ยคุณโดนอะไรอะ ตรงนี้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 เดี๋ยวมันต้องมีโจทย์มันต้องมีโจทย์
บอสขอสวรรค์นะคะ
sense มันบอก sense มันบอกวีล่า
รอ เวลามันหมดเลย
วีล่า วีล่า เอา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  นี่แหละครับนี่แหละครับไอ้บรรลุไว้มันคือ
มันเลือก
buff ของพลังแห่งการทาปากสีส้ม
จริง
นี่แหละครับมันคือ buff พลังแห่งการทาปากสีส้มให้มันรู้เอาไว้ให้มันรู้ให้มันคุณก็ให้มันรู้เอาไว้บ้างครับว่ามันคือ
โทษ โทษ
buff แห่งการทาปากสีส้ม เดี๋ยว เอาดิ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 
นี่ สมรักพ่อ
นี่ค่ะ ให้มันรู้เอาไว้ครับนี่คือ buff แห่งการทาปากสีส้มพี่คิดเอกมาใหม่คิดเอกมาใหม่ดูก็ให้เอาไอ้เหี้ยไม่โดนไม่
เอาอะไรอะอะไรอะไร สมรักพ่อนะคะ
เอาใหม่ใหม่ cut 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 ก่อน
ตั้งเซล
cut ก่อน ระวัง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 เราจะไม่ติดเล่นนะฮะตอนนี้เราจะต้องชนะนะฮะรอคิวเลน2วิมีดึง2วิมีดึง save ไว้ save ไว้ save ไว้อีก10วิมีดูดด้วยดึงแล้วดูดเลยอะ
สวัสดีครับ
นี่ไงล่ะแล้วก็ดูดเป็นไงล่ะ จัดไปเลย ส้มรักพ่อมากๆเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูพลังแห่งการทาลิปสีส้มพลังแห่งการทาลิปสีส้มพลังแห่งการทาลิปสีส้มอุ้ยมันอมตะไอเชี่ยจริงๆเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนจริงๆมันอมตะมันอมตะหูเซ็งเลยบอกเฮ้ยกลางกลางกลางเชี่ยกลางแตกถอยถอยทับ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 ก่อนครับทุกคน
อ่า
ทุกคนครับตอนนี้ทุกคนต้องถอยทับก่อนครับมาเรามี buff พลังสีส้มพี่ไม่กดล้างนะ มาดิครับมาดิครับพลังอ่ะผมได้ buff มาแล้วอ่ะผมล้างให้แล้วครับ วีไอ้นี่มันฟรีอยู่ข้างหลังอ่ะมันฟรีอยู่ข้างหลังเฮ้ยมีดึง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 นี่ผม buff มาแล้วล่างระวังนะเขาน่าจะไปปิดล่างนะเขาน่าจะไปปิดล่างแต่เอาต่อได้มาปิดเหมือนกันมาปิดเหมือนกันมาปิดให้เหมือนกันเออสวยสวยนี่ครับมันคือพลังแห่งการทาปากสีส้ม
เออไม่ลองเลย ลองเลย
<laughs> บอกเลยเอาหรือเปล่าคุณเอาหรือเปล่าเอาเท่าไรนี่ไงครับ buff พลังแห่งสีส้มเฮ้ยเสียวฟิกว่ะเสียวฟิกว่ะ
ไม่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 
เออดูดให้หมดครับ นี่ครับเป็นไงล่ะพลังแห่งการทาปากสีส้ม
มามา
กันให้กันให้ถอยไปถอยไป โอ้โห เฮ้ยเขาอยู่บนนะอยู่บนกันเยอะนะเคลียร์คีปไปละเอ้ยไปกลางว่ะสีเคลียร์กลางนะเขากำลังไปล่างกันรีบเอานะเสร็จทันปะน่ะเขาไปปิดล่างกันนั่นน่ะเออถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนไม่มีใครอยู่เดี๋ยวรอตรงนี้ให้เขาปล่อยเราเอาเขาปล่อยเราเอาเขารู้แล้วอ่ะเขารู้แล้วอ่ะ
ทำไมจะทำไม ได้จ้า
นี่มันคือพลังแห่ง buff การทาปากสีส้มอ่ะ
เออได้แน่นอน อ๋อ
<laughs> ก็มันคือพลังแห่ง buff การทาปากสีส้มยังไงล่ะใช่ป่ะไม่มีใครต้านทานได้หรอกทานอสยังสู้ไม่ไหวเลยจริงๆ
ไม่มีใครต้านทานได้
เอาขวาไปเลยเอาขวาเลย เออเอาป้อมสวยป้อมขวาก็ได้
วัน ไปเลย
มา <laughs>
ไป แล้วสีส้มพี่
ว้า ว้า เรียบร้อยนี่ไงล่ะครับ ในเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนมันสีแดงนะแต่หลอดของจริงอ่ะมันคือสีส้มมันคือสีส้มเว้ยเนี่ยมันเป็นสีส้มเห็นปะมันเป็นสีส้มสีอันนี้มันเป็นสีติดฟิลเตอร์แต่สีจริงๆที่ทาปากมันเป็นสีส้มเออ
มาก
เนี่ย สีเนี่ยมันเป็นสีส้มเนี่ยเห็นไหม
เชียตอนอยู่จริงสีส้ม
เนี่ยเห็นไหมสีมันเป็นสีส้มแต่คือพอมันมาทาบนปากอ่ะแล้วมันจะติดออกเป็นแบบสีแบบออกแดงๆแบบแดงเหลือบส้มอ่ะ get feel ว่าแต่จริงๆอ่ะมันคือสีส้มเนี่ยเห็นนะเห็นนะสีบอกแล้วตาที่แล้วพี่บอกเลยเราแพ้เพราะเราไม่ได้ทาปากสีส้ม
แดงคือแดงดีใช่ไหม อ่า
นี่เป็นไงพลังสีส้ม
พินิหารมากเวอร์
ก้าวไกลทั้งใจฮะ อภินิหารอภินิหารแหละอภินิหารสีส้ม ทานอสต้องหลบไปฮะ คอมโบคอมจอยอ่ะ